มาโอเค เดี๋ยวเราจะไปฟังสายจากท่านผู้ฟังหน้าไมค์อีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับพี่เทวดาขี้เมาขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงดีกว่าผมล้างจานอยู่ตอนเนี้ย
ฮัลโหลครับเดี๋ยวนะทำไมผมไม่ได้ยิน
ฮัลโหลพี่นิด
โอเคโอเคได้ยินละมา
ไม่เดี๋ยวผมขอ
สวัสดีครับพี่
อนุญาตแป๊บนึงดีกว่าเดี๋ยวผมขอล้างจานแป๊บนึงผมเพิ่งกินข้าวเสร็จพี่
ได้ อ๋อโอเคได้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 
อีกสัก5 นาทีดีกว่าพี่เอาคนอื่นก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวผมพูดคุยรอก่อนก็ได้
อ่ะได้ได้พี่ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
ครับผมรบกวนพี่แป๊บนึง
ได้ครับไม่เป็นไร ก็นั่นแหละฮะคือพี่แกก็ติดภารกิจทำงานก็หน้าที่พ่อบ้านนะฮะ อาจจะเป็นความเคยชินนะฮะก็เม้าท์มอยกันนิดหนึ่งนะครับ อา ไม่ทันพี่พัดเดี๋ยวรอบดึกเรามี แรปกันดุเดือดแน่นอนเมื่อกี้แรปสดลิ้นพันไปสองบีทพี่ จัดไป2บีทเต็มๆฮะท่านผู้ฟังอา <chuckles> อารมณ์ขำขันของพ่อบ้านฮะก็คือ อาจจะเป็นความเคยชิน ก็เลยทำให้ต้องทำหน้าที่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะครับผม ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอ ท่านพ่อบ้านของเราทำหน้าที่ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นก็อยู่กับผมหน้าตาหล่อๆแบบนี้กันไปก่อนนะครับ วันนี้เราจะมี พี่ชายเป็นทีมงานที่เรา ได้ไปคุยกันมาร่วมฟังด้วยขอบคุณครับผมขอบคุณกำลังใจขอบคุณ คุณเนมนะครับขอบคุณสำหรับดอกไม้5ดอกเดี๋ยวจัดให้ไปคืน6ดอกนะครับขอบคุณพี่ชายนะฮะหน้าที่ต้องมาก่อนถูกต้องรักครับผม วันนี้เราจะมีพี่ชายที่มาร่วมเป็นพิธีกร ด้วยอีกคนก็คือ เราจะทำงานร่วมกันเริ่มตั้งแต่วันนี้หลังเที่ยงคืนเราก็ได้ไปคุยกันมาแล้ว แล้วก็ต่อๆไปก็อาจจะมีพี่ๆทีมงานขึ้นมาช่วยอีกแล้วเราจะมีคอนเทนต์ ที่ให้ท่านผู้ฟังตกใจและเซอร์ไพรส์อีกมากมายแต่เรายังไม่บอก บางทีพรุ่งนี้เราอาจไม่ได้มานั่งเล่าอย่างนี้วันต่อๆไปเราก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นที่มากกว่านี้เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็รอพ่อบ้านของเราทำหน้าที่เพื่อจะมาเล่าเรื่องราวให้เราได้ฟัง หน้าที่อันใหญ่หลวงและสำคัญมากนั่นก็คือล้างจานเพราะว่าทานข้าวแล้ว หลังจากนั้นก็คือผมมีน้ำยาล้างจานขายนะพี่นะขออภัยครับ
เอา เอาพี่นิฟเอาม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 า
โอเค ขออนุญาตถามชื่อครับพี่
อันนี้ อันนี้ ครับผมชื่อเอกครับเอก
โอเคพี่เอกแล้วก็ โทรมาจากแถวไหนครับพี่
บางปะอินครับ
สบายดีไหมเอ่ยอากาศเป็นไงเอ่ย
อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นอยู่น้ำท่วมนิดนึง
ว้าย อุ๊ยซ้ำซ้อนจริงๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาแชร์ครับพี่
มันเรื่องราว
เชิญครับ
มัน ตอนนี้แค่ผมบอกว่า แค่เรื่องแวบๆแวมๆนะพี่
ไม่เป็นไร
อ้าว
มนุษย์ต่างดาวก็คุยได้
ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวเอาอย่างนี้ดีกว่า
<chuckles>
คือ ไอ้เรื่องที่ใหญ่ๆผมยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ผมสติเต็มๆดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยมาคุยดีกว่า
ไม่เป็นไร โอ้โฮรอฟัง เออ
คือว่าไอ้ตอนเนี้ย เหมือนที่ผม มาแต่งงานอยู่อยุธยาใหม่ๆนะ
ครับ
มันมีเด็กเด็กแถวบ้าน เด็กแถวบ้านที่ว่า
อาๆ
เป็นสาวไม่เชิงกับสาวประเภทสองหรอกคือประมาณชายรักชายอะพี่
อ๋ออาๆๆเข้าใจครับ
อันนี้ผมเล่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ว่าอันนี้คือว่าคือจะให้พี่เอาไป เรียบเรียงเอง
ได้ไม่เป็นไรก็คือช่องนี้ไม่มีคนเก่งหรือไม่เก่งครับช่องนี้มีแต่คนเล่าเรื่องผีครับผมเชิญครับพี่
อ่ะเออคือหนึ่ง คือทีแรกผมแต่งงานเสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้มันมี ญาติญาติเมียคือว่าเป็นประมาณชายรักชายอ่ะ
ครับ
แล้ว เอ๊ะผมจะเล่ายังไงวะพี่เดี๋ยวหนึ่งคือว่าเออเป็น ยังไงวะ
ใช่หมายถึงว่า เราจุดไหนยากครับเดี๋ยวผมจะเสริมให้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมเล่าไม่เป็นไงพี่คือว่าคือจะบอกว่า
อ๋อ
เขาไปผูกเขาไปผูกคอตายแต่ว่า ก่อนหน้านั้น ผมขอเสื้อบอลเขาก็ใส่เสื้อบอลมาอยู่ แล้วคราวนี้ผมขอเขาว่าเฮ้ย
ครับ
กูขอเสื้อตัวนี้ได้ไหมวะ แล้วคราวนี้หลังจากนั้นอีก2-3 เดือนเขาไปผูกคอตายที่หอ แล้วคราวนี้หลังจากนั้นเขาก็มาหาผมที่บ้าน
อ๋อ
เขามาหาผมที่บ้านนี่พี่
อ๋อ อ๋อก็คือว่า คืองี้พี่อาจจะ
จะเอาเสื้อมาให้
ก็คือว่าคืองี้ก่อนท่านผู้ฟังพี่เขาอาจจะไม่เคยเล่าแล้วมันเป็นเรื่องราวที่สั้น คือมันเหมือน
อืม
มีพี่ของพี่เนี่ยเป็นคู่ชายรักชาย
ญาติญาติญาติ
เป็นญาติชายรักชาย
เออเป็น เออ
แล้วทีนี้คือพี่อะได้ไปขอเสื้อเขา
เออ
แล้วทีนี้
เออคือหยอกหยอกหยอกเขาหยอกเขา
อ่า อาหยอกว่าพี่ผมขอ
บอกว่าขอเสื้อมันเป็นเสื้อมันเสื้อเป็นเสื้อไอ้ฟุตบอลของแท้ในไทยลีกไง
อา
เราอยากจะได้เราแค่ขอเขาเฉย
ผีเปล่าผีเปล่า
ๆแล้วหลังจากนั้น เขาก็ไป ทำการผูกคอ
ครับ
ที่หอเขา
เออ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาหาผม
อา
ประมาณเกือบ เกือบ2 อาทิตย์น่ะก็มาหาผมอะมาเรียกหาผมอ่ะ จะเอาเสื้อมาให้อ่ะ
เออแล้ว ก็พี่ไม่ออกไปเอาไง
โอ้จะเอาไปทำไมล่ะพี่
เออ นั่นน่ะสิ แต่เป็นผมก็อยากจะลองออกไปเอานะ
โอ้อย่าเลย
<chuckles> อันนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะท่านผู้ฟังก็คือ
ไม่ใช่ผมเล่าไม่เป็นไงพี่
พี่เอก <chuckles> ไม่หรอกพี่เอกจริงๆถ้าให้ผมเล่ามันก็สักประมาณ1-2นาทีนี่แหละก็คือมันก็ประมาณแบบว่านั่นแหละอย่างพี่อะไปพูดหยอกๆเล่นๆกับญาติ แล้วทีนี้ก็มาขอเสื้อหน่อย
เออ
จู่ๆพอหลังจากนั้นคือเขามีเหตุคตตแล้วเราเขาก็เลยเอาเสื้อมาให้ตามที่เราขอนั่นแหละเออแต่เราก็ไม่กล้าออกไปเอาไง
เออแต่ เออแต่จะบอกว่า เออหลังจากนั้นไอ้ยก่อนที่เขาจะ ทำอย่างนั้นนะ แม่เขา แม่เขาก็ไปหาที่หอทุกวันไอ้ยทุกอาทิตย์นะหลังจากที่เขาหายไปสัก อาทิตย์2 อาทิตย์นะแม่เขาไปหาทุกวันทุกวัน
เออ
ไม่เห็นที่หอ
เออ
แล้วคราวนี้มันมีคนมันมีคน มันมีเพื่อนที่หอบอกว่าป้าลูกป้า ยืนเรียกป้าอยู่นะแต่เขา
เออ
บอกว่าเขา ป้าเขาไม่เห็น
เออๆๆๆ
แล้วมันมีคนฝั่งหอตรงข้ามเห็นว่า มันมีคนยืนอยู่หลังประตูห้องไอ้ที่ว่าจะเข้าทางเข้าห้องน้ำอ่ะ
อา
แล้วยังไงวะ เอ่อ พอเขาแจ้งเจ้าของหอแจ้งอะไรไปปุ๊บ แล้วคราวนี้เขาไปเปิดหอแล้วแมงวันมันบินออกมาก่อนไงพี่
ครับ เฮ้ย
ถึงได้รู้ว่า ใช้เชือก นั่นน่ะ คอตตออยู่ในหน้าห้องน้ำ
เออๆ เออ
และแมงวันก็บินออกมาจากหน้าห้องอ่ะเพราะว่า
เออ
ไม่มีใครรู้เลยว่าผูกอยู่ตรงนั้นไง
เออ
มีแต่หอฝั่งตรงข้ามเขาเห็นแต่ว่าเขาไม่ได้กินแต่พอเปิดออกมาปุ๊บกลิ่นก็หึ่มออกมาเลยไงพี่
อืม หลอนนะพี่นะ แล้วคนอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นไงเจอบ้างไหม
มันก็ โอ้ขยายหนี้หมดเลยทั้งหอนั้นคือตอนนี้เป็นเกือบกลายเป็นหอร้างหมดเลยพี่ชั้นสี่คือย้ายหนี้ออกหมดเลย
โอ้โฮใครจะไปอยู่ได้พี่
ก็เหลือแต่ชั้น3 2 1แค่นั้นแหละที่อยู่ได้อะ
อ้าวยังอยู่กันเหรอ321ก็ไม่น่าอยู่แล้วมั้ง
อยู่ สี่คือล้างหมดเลย
โอ้โฮ เอาจริงพี่มันก็อาจจะเสียดายที่พี่อาจจะเรียบเรียงแบบหักมุมไม่ได้คือผมเสียดายมากนะถ้าเรื่องนี้แบบพี่เล่าเริ่มอย่างนี้นะแบบว่ามีห้องพักห้องหนึ่งป้าแกไปเจอกลิ่นอย่างนี้แล้วเหมือนแบบเล่าช็อตที่เราเจอเขาเอาเสื้อมาให้ก่อนก่อนที่จะเฉลยช็อตที่ไปเจอศพอ่ะ
คือว่า
ผมบอกเลยโคตรสุดพี่
ไม่ใช่ผมเล่าไม่เป็นไงพี่ถ้าเกิดผมเล่าเป็นจริงๆอ่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
อย่างว่าแหละ
ก็ขนาดเล่าไม่เป็นน่ะ อ่ะท่านผู้ฟังลองคิดดู
คือ
ครับพี่ เชิญนะเชิญนะ
คือไม่ใช่คือถ้าเกิดว่าผมเล่าเป็นเหมือนพี่ๆนักเล่าคนอื่นน่ะผม <laughs> อย่างว่าแหละผม ไม่คุยกับพี่หรอก
พี่เอก พี่เอกพี่ ช่องผมอะช่องผมเหมือนพี่น้องโทรคุยกันพี่ขึ้นมาเล่าซ้อมได้เลย
ครับ ใช่ผมรู้พี่
ซ้อมได้ซ้อมได้
ไม่ใช่ผม ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ไม่เป็นไร
เราแค่อยากคุยเฉยอยากคุยเฉย
อ๋อขอบคุณครับพี่ที่ก็ขอบคุณที่พี่ขึ้นจอมาให้เกียรติกันแล้วกันเพราะเห็นพี่ก็มาดูผมตั้งแต่แรกๆแล้วก็ ถ้าเมื่อกี้นะพี่เอกเดี๋ยวผมจะลองเรียบเรียงให้พี่เอกฟังอย่างนี้ เรื่องราวเมื่อกี้นะ
เออ เออ เอา อ่ะพี่นิฟอยู่ปะเนี่ย นั่น
ฮัลโหลครับพี่
อ้าวพี่หายไปแล้วเพิ่งจะมา พี่ไปไหนมาเนี่ย
เน็ต เน็ตผมหาย เน็ตผมหาย คือ
นึกว่าเอ้าเมื่อกี้จะ
ผมใช้เน็ตเครื่องแล้วเน็ตหมดพอดี
เมื่อเมื่อกี้จะสรุปเอ้าหายไปเลยวะ
โอเคคือตอนนี้แหลกมากเลยคือเน็ตผมมัน โอ้โหเน็ตเครื่องหมดอะแล้วมันไม่ได้สมัครแล้วโคตรซวยเลยตอนนี้
เอาพี่ลองภาพมาดิ
แหลกไหม
อ่ะตอนนี้เสถียรแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงผมลองพูดก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค คือเรื่องราวเมื่อกี้อะครับพี่เอกเป็นเรื่องราวของญาติพี่เอก ที่เป็นคู่ชายรักชายพี่เอกเนี่ยเหมือนมีวันหนึ่งแกไปพูดหยอกล้อกันว่า เห็นเสื้อทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเป็นทีมสโมสรเป็นเสื้อแท้ไง แล้วก็เลยอยากได้ก็เลยไปพูดขอแก
ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วมีอยู่ช่วงนึงเหมือนแบบ
ครับ
แกหายไปใช่ไหมแล้วเหมือนป้าก็บอกว่าเออมีแม่ของป้าเนี่ยไปตามหา แต่ก็หาไม่เจอไม่เห็นแต่ป้าบอก
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยลูกอะเรียกตลอดนะแต่ทำไมป้าไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งว่าวันหนึ่งมันเหมือนแบบไปหน้าห้องแล้วมันมีเหมือนแมลงวันออกมา
เออใช่ใช่ใช่ เออ
พอเปิดห้องเข้าไปปรากฏว่า
ใช่ใช่พี่
มันมีร่างหนึ่งที่ ห้อยคอตัวเองอยู่
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็คือตัวพี่เอกเนี่ย ก็ถูกเอาเสื้อมาให้ที่หน้าบ้านประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่ง
ใช่พี่
เรามาเรียกพี่เอกทุกวันว่าเอาเสื้อมาให้ เออเนี่ยพี่
ใช่
น่ากลัวนะ
เนี่ย เนี่ยพี่เดือนนี้แหละเดือนนี้แหละเดือนนี้แหละเนี่ย ช่วงน้ำท่วมนี้แหละ
มันจะโอ้โห เรื่องราวอีกเยอะเลยนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเน็ตเป็นไงบ้างนะท่านผู้ฟัง
มันมันมีเรื่อง เอาได้ได้อยู่ได้พี่ได้อยู่พี่ คือตอนนี้มันเดือนนี้เดือนนี้แล้วก็บรรยากาศอย่างนี้เลยพี่
ใช่
ไม่ใช่แต่ผมไม่ใช่คนกลัวผีนะแต่ว่าคือว่าถ้าเจอผมก็ต้องหนีอ่ะ
โอ้โหพี่จะอยู่ทำไมล่ะ <chuckles>
เอาจริงๆอยุธยาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เฮ้ยอยุธยาครับ โบราณเก่า อยู่กันมานานครับเป็นสถานที่ที่มีการสืบทอดกันมานานฮะ
ใช่พี่วันนี้ผมมีเรื่องเล่าแค่นี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวผม หยุดไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องให้เต็มเต็มให้พี่ฟังดีกว่า
ได้ ขอบคุณครับพี่เอก ที่มาขึ้นมาพูดคุยกันได้ยินเสียงกันสักทีนะฮะ
ครับพี่ เอา เอาแต่ผมยังไม่ลงนะเดี๋ยว ผมรออยู่อย่างนี้แหละ
โอเคได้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 
โอเคพี่ถ้าเกิดว่ามีใครขึ้นมาเดี๋ยวเอาผมลงเลยเลยก็ได้
ได้ได้ได้
โอเคครับผมฟังอยู่อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์นะ โอเค
ได้ได้ไปเดี๋ยวผมขึ้นมาเอง
ครับผม นั่นแหละครับท่านผู้ฟังก็พี่เอกก็มีเรื่องราวอยากจะแชร์แต่พี่เอกเองก็อาจจะไม่เคยไปแชร์ประสบการณ์ให้ใครฟังแล้วก็อยากจะแชร์ให้พวกเราได้ฟังกัน มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวสั้นๆหนึ่งเรื่องแต่ ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะท่านผู้ฟัง เราไม่เจอกับคนคนหนึ่งอยู่สักพักหนึ่งจนไปพบว่าเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเขากลับทำตามสัญญาเอาเสื้อที่เราเนี่ยพูดเล่นๆไว้ เมื่อคืนที่หน้าบ้านทุกวัน ท่านผู้ฟังลองคิดดูว่าถ้าเป็นเรานะฮะเราจะลงไปเอาเสื้อตัวนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะเพื่อนทุกคน โอเคมา ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตดึงพี่ขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจบจากสายของพี่เอกจะไปต่อสายหน้าไมค์อีกหนึ่งสายของท่านผู้ฟังทางบ้านกันนะครับผม แล้วก็ท่านผู้ฟังที่รอฟังย้อนหลังคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการอัปเดตอีกหลายคลิปเลยครับพอดีผมพักผ่อนนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ตัดงานนะเดี๋ยวขออนุญาตดึงก่อน